1 2 3 4 5 action 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้
โอ้ยนับอยู่นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
วันนี้ พี่มีสิ่งหนึ่งมานำเสนอแต่ว่าพี่จะให้น้องแป้งทายว่าพี่พูดถึงรถรุ่นอะไรพี่แค่พูดคอนเซปต์ออกมานิดเดียวพี่ว่าน้องแป้งอะทายถูกแน่นอน
อะไรอ่ะไหนลองพูดมาสิ
คือ มันจะเป็นแบบว่าคอนเซปต์ที่แบบว่า ผู้นำบนท้องท่านโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เล่นมุก
เล่นมุก
ผู้นำบนเส้นทางจ่าฝูง
รุ่นอะไรนะอ๋อหนูนึกออกแล้วง่ายมากก็คลิก160ง่าย
ใช่วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดู click 160เราจะรีวิวแบบละเอียดยิบเลยดูคลิป
จัดเต็มไหม
จัดเต็มดูคลิปนี้นะก็คืออยากซื้อคลิก
จัดเต็ม ร้อย
ทันที
อ๋อได้เลยปะ
พาไปดูเลยไหม ไปค่ะทุกคนไปดู
คลิก 160
click 160 กัน สำหรับตัวนี้นะคะพี่ขอแจ้งโปรก่อนได้ไหม
ได้เลย
สำหรับโปร click 160นะคะตอนนี้ที่แพนด้าเราจัดโปรออกรถเริ่มต้น0
รถเล็ก
บาทเน้นย้ำว่า
0 บาท
0 บาทและเน้นย้ำว่า
0 บาท
0 บาท0 บาทก็ออก click 160 ได้ที่แพนด้าและยังไม่พอยังมีฟรีค่าทะเบียนพรบประกันรถหาย
160 อะไรอีกคะ พรบประกันรถหาย
ถูกต้องดีนะ
มา
แล้วพี่ขอถามหน่อยน้องแป้งรู้ไหม
ก่อน ได้
ว่าคลิกเนี่ย
ว่า
มันออกมาด้วยกันกี่สี
ได้เลยหนูไปทราบข้อมูลมาแล้วว่า click 160เนี่ยออกมาด้วยกันทั้งหมด3สีเลยก็เป็นสีเทาตัวนี้นี่เองนะคะแล้วก็มีสีดำแล้วก็สีแดงแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น limited
Limited limited สุดๆคันนี้
limited ก็คือไม่เหมือนสีพวกนี้เลยจะเป็นสีดำกับสีทองนั่นเอง่
ใช ซึ่งร้านเราก็มี
มีทุกสี
เป็นรุ่นนี้เลยขึ้นรูปค่ะ โอเค
ปะเรามาถึงเรื่องฟังก์ชันกันดีกว่าพี่เหมียว ฟังก์ชันเรามาเริ่มที่อะไรดี
ด้านหน้าก่อน
ด้านหน้าก่อน
คลิปนี้พี่ให้น้องแป้งโซโล่เลยพูดได้เต็มที่เลย ไหนๆน้องแป้งก็ทำการบ้านมาแล้ว
ได้เลยสำหรับด้านหน้านะคะเรามาดูถึง
เดี๋ยว ไม่ได้เราต้องบอกเขาก่อนว่ากุญแจรุ่นเนี้ย
อ๋อได้เล
เป็นยังไง
ย เปิด
โอ้โหล้วงเข้าไปก่อนซาเอ้า
ลึกไหมเอามีงูป่ะ
งูงู
ไม่มี
งู กุญแจ
นี่ไงงู
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นเชือกร้อยไว้เฉยๆนะคะไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ
กุญแจนี้เป็นกุญแจอะไรจ๊ะ
ถือ กุญแจ smart key นะคะ รุ่นคลิก160เนี่ยจะเป็นกุญแจ smart key เลยใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็มีไม้ไอติมให้2ดอกด้ว
นี่ กรณีฉุกเฉินอันนี้เรียกว่าไม้ไอติมที่ไม่ใช่
ย ใช่
อย่างนี้
ไม่ใช่อันนั้นไอติม
แต่เวลาลูกค้าซื้อรถไป
ต้องเอาออก
รถที่เป็นรุ่น smart key
ใช่ค่ะ
เราแนะนำว่าให้แยกกุญแจ
กับบาร์โค้ด
อันนี้ กับบาร์โค้ดตัวนี้นะคะสีขาวๆเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านเป็น1ชุดแล้วก็2ชุด่ให้ลูกค้าใช้แค่ชุดนี้
ใช เขาเรียกว่าอะไรเวลาหายแล้วเนี่ยมันจะได้แบบไม่ลำบากเนาะ
ใช่ เวลาสมมุติเราทำกุญแจ smart key หายตัวนี้นะคะเราก็สามารถเอาโค้ดตัวนี้เข้ามาที่ร้านรถมอเตอร์ไซค์ได้เลย
ใช่
มันก็จะสะดวกนะคะ
ใช่ ไม่เสียเงินเยอะด้วยนะ ถ้าเก็บแยกกันไว้
ใช่พอแล้ว พอแล้วเนาะ
ได้พอก่อน
พี่เก็บละ
<laughs> เรามาดูกันที่ระบบไฟดีกว่า นี่ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เขาบอก
<laughs> อ๋อขึ้นแล้ว <laughs> ระบบไฟนะคะเป็น Full LED Lighting นะ
นี่
แล้วก็ยังเป็นระบบไฟ LED รอบคันเลยไหนหนูลองเปิดไฟอันนี้ไฟปกติใช่ไหม
โอ้โหสุดยอด ไหนลองเปิดไฟสูงซิไฟสูงโอ้โหไปไหน
นี่ ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
<laughs> มันก็จะประมาณนี้เลยต่อไปเรามาที่หน้าปัดกันดีกว่าพี่ตะกล้อง
แล้วน้องแป้งจะพูดหน้าปัดแล้วจะปิดทำไม
เอาเปิดก็ได้
หน้าปัดเขาเป็นแบบไหนหน้าปัด
นี่ หน้าปัดเป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลแบบบอกครบครันเลย ก็จะมีเวลานี่เราดูตรงนี้ได้เลย ถ้าสมมติลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใช้นาฬิกา ไม่มีโทรศัพท์ เราก็สามารถดูเวลาตรงนี้ได้เลยนะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าร้านเราตั้งเวลาให้ถูกต้องเป๊ะแน่นอนก่อนออกรถไป
ใช่เป๊ะแน่นอน แล้วถ้าไม่เป๊ะอะทำไง
ไม่เป๊ะก็โทษช่างค่ะ
โอเค
โทษช่างนะคะพวกหนูไม่เกี่ยวพวกหนูไม่เกี่ยวนะพี่ขอพูดก่อนบอกว่าพวกหนูไม่เกี่ยว
ส่วนอันนี้นะคะ นี่อันนี้ โอเค ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นบอกน้ำมันนะคะ อันนี้คือน้ำมันเราจะหมดแล้วนะพี่เมล
ก็เขายังไม่ซื้อรอให้เขาซื้อก่อนเมื่อลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะคะเราก็มีเติมน้ำมันแถมฟรีให้ด้วยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เติม โอ
แต่อันนี้ที่ยังไม่มีน้ำมันเพราะว่าเรายังไม่ขายไง
้ อ๋อ เราขายก่อนลูกค้าสามารถจองได้เลยนะคะ
โอ้ยจะให้โซโล่รีวิวก็ ต่อ
มาถึงกันที่
นี่บ้างบอกเขานี่ตรงนี้บอกเขาหรือยัง
คอนโซลดีกว่า เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระบบต่างๆนะคะ ก็จะมีระบบไฟแล้วไฟสูง ไฟต่ำ ไฟปกติ อันนี้ก็แต่ขอกดทีนึง กดของจริง
ดังสถานร้านมากค่ะ
อันนี้ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาเลย
แต่รุ่นนี้ไม่มีไฟฉุกเฉิ
ฉุกเฉิ นนี่แต่ว่ามีปุ่มสำคัญพิเศษตรงนี้เลย
น
ปุ่ม idling stop นี่เราเปิดไว้เลย นี่ เป็นไงก็จะขึ้นตัวสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ
ปุ่ม idling stop เหรอไม่ใช่ปุ่ม off run เหรอ
ปุ่ม idling stop
ข้อมูลแน่นนะคะ
แล้วก็ปุ่ม start ค่ะ แต่หนูไม่กดนะ ถ้ากดแล้วรถน่าจะบึ้น คอนโซลด้านหน้านะคะ มีช่องเก็บของทั้งสองด้านเลยด้านนี้จะไม่
ไม่มีฝาปิดแต่ด้านนี้ก็คือมีฝาปิดแบบนี้
มีฝาปิด ใช่ นี่แต่ เวลาแบตหมดล่ะ
แบตโทรศัพท์เราหมดเราทำไง
เปิดได้ตรงนี้เลยเป็นช่องชาร์จแบต USB Type C นะคะ
ชาร์จแบตได้
แต่ก็ลึกมากเลยนะเนี่ยดูดิ เก็บโทรศัพท์ได้เลย
ล้วงไประวังมือฉกนะ ใส่ขวดน้ำได้ไหมฝั่งเนี้ย
คิดว่าได้ขวดเล็กๆ เอาเป็นขวดเล็กๆพอ
ขวด5 บาทพอเนาะส่วนขวด7บาทก็ฝั่งนู้น
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเขามีตรงนี้ด้วย ไว้ห้อย
ห้อยเวลาไปจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถห้อยได้เลย สะดวกสบายสุด
น้องแป้งแล้วฝาถังน้ำมันอ่ะไม่เห็นมีอยู่ด้านหน้าเหมือนรุ่นอื่นเลยอยู่ตรงไหน
ๆ นี่ไงกำลังจะบอกเนี่ย เราเปิดก่อนเลย กด
กดผิดปุ่มปะจ๊ะ
ไม่ออก อ๋อ ไม่ใช่ถูกแล้ว อ๋อกดผิดปุ่ม
ขออภัยด้วยนะคะน้องกดผิดปุ่มค่ะ จะรอดไหมเนี่ยคลิปเนี้ย
อันนี้เลย <laughs> นี่ค่ะเรามาถึงคลิก160นะคะ ถังน้ำมันที่พี่เมียวบอก
U-box
U-Box ก็จุได้ 18 ลิตร
U-box ค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบ และยังมีอุปกรณ์เสริมตรงนี้มาให้ด้วย มีไขควง มีอะไรต่างๆ เครื่องมือช่างบอกเลยว่าพร้อม
ถังน้ำมันของพี่อะถังน้ำมันของพี่
ในคลิก 160 ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ ถังน้ำมันเนี่ยต้องเปิดใช่ต้องเปิดเบาะก่อนถึงจะเติมได้
อยู่ใต้เบาะ แต่นี่เขามีที่จับมาให้ด้วยคนซ้อนอะ
พี่เหมียวลองขึ้นไปนั่งสิ ถ้างั้นก็
น้องแป้งแต่พี่ว่ามัน ปิดไม่แน่นอะไหนใช้แรงหน่อย โอ้
เอ้ยได้แล้วนี
ผู้หญิงแบบน้องแป้งก็สามารถปิดเบาะคลิก 160 ได้อะพี่ลองนั่งสิ
่ อีก 160 ได้ ขึ้น แล้วพี่เหมียวก็จับตรงนี้
ไม่น้องแป้งอย่าแกล้งพี่
<laughs> ไม่ได้แกล้งให้ขึ้นมาเป็นคนซ้อนไม่ได้คนขับ
ไม่เดี๋ยวพี่ เวลาทำไมพี่ต้องซ้อนล่ะ
เอาก็ให้ดูไงว่าคนตัวเล็กมันจับได้จากข้างหลังเลย เราไม่ต้องกลัวเลยนะเวลาขับรถอะ
จะบอกทุกคนว่า
เก่งอะ
มันสูงมากค่ะ
ไม่พี่เหมียวดูเก่งอะ
ก็คือว่าคนซ้อนนะคะมองเห็นไปข้างหน้าเลยค่ะเนี่ยโอ้ยอย่าเบาๆมองเห็นไปตรงนู้นเลยค่ะนู่นอะ
เฮ้ย
สูงมากแต่ว่าเบาะเขาอะถึงจะแข็งอะแต่ก็นั่งสบายนะคะ
เอามือจับข้างหลัง มองเห็นดูชัดเจน่
ใช นั่งสบายนะ
ไหนเราลอง
น้องแป้งอย่าโยกเยอะ
เอ็นตัวไปข้างหลัง
ไม่เยอะไม่เอ็นไป เอาแล้วไม่ลงงั้นนะ
เอาลงมา
อุ้ยน้องแป้งแต่ถ้าเป็นคนขับอะที่พักเท้าตรงข้างหน้าสบายมากทุกคน
ไหน
นี่ตากล้องมาตรงนี้
นะพี่เหมียวลองเอาขาออกไป
น้องแป้งจะแกล้งพี่ว่าขาพี่ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ใช่ดูว่าแบบ
นี่ นั่งสบายนะคะทุกคนเนี่ย เวลาบิดเราก็บิดแบบหน้าเหินอย่างนี้ไปเลย
เอาแบบ
เชิด
ไหนลองบีบแบบเด็กแว้น1 2 3
หลบหน่อยน้องรถพี่แรงอ่ะ
<laughs> ลองบิดแบบ
รถน้องไม่แรงถอยไปจ้า
แล้วลองบิดแบบคนปกติ
แต่ว่าถ้าบิดแบบน้องแป้งนะคะ น้องแป้งเขาจะขับรถแบบนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
น้องแป้งจะขับรถแบบนี้ค่ะทุกคน
ไม่ใช่อันนี้เขาแกล้งหนูค่ะหนูไม่ได้บิดแบบนี้
ไม่เชื่อติดตามชีวิตน้องแป้งได้ค่ะ ขับรถแบบนี้จริงๆ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
เครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะเป็น ESP Plus 4 วาล์วเลยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ไปข้างหน้าได้แล้ว
อ่ะมาข้างหน้าค่ะข้างหน้าเป็นล้อ
แม็กสีทองค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เราจะต้องรู้ไว้คือระบบเบรกรุ่นนี้นะคะเป็นระบบเบรก ABS นี่
ABS นะ ใครที่สนใจอยากออกคลิก 160 ที่แพนด้านะคะ สามารถเข้ามาได้เลย
ใช่สามารถเข้ามาได้เลยที่ แพนด้ามอเตอร์ ทุกสาขาเลยนะคะ
ใช่ เรามีสาขาครอบคลุมทางกรุงเทพและป่ริมณฑลเลยนะคะ
ใช
ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากดูตัวอย่างรถที่ร้านแบบรถจริงๆอยากเข้ามาสัมผัสนะคะ
ใช่
ก็สามารถเข้ามาได้เลย พี่ๆเซลล์ของเราเนี่ยรับ
ปรึกษาฟร
ปรึกษาทุกี
ทุกเคส <laughs>
เคสฟรี ทุกเคสฟรีเลยนะคะเข้ามาก่อนยังไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาปรึกษาแบบกังวลเรื่องเครดิต
โอเค ไม่เป็นไร
ตอนนี้แบบในประเทศไทยเราอะกังวลเรื่องเครดิตมากนะคะ เพราะเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้
ใช
เนาะ
่
แล้วก็สำหรับเอกสารในการยื่นเรื่องออกรถมอเตอร์ไซค์ร้านเราง่ายมาก
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นเนาะใช้เพียงแค่บัตรประชาชนตัวจริงเพียงแค่ใบเดียว แต่ถ้าลูกค้ามีทะเบียนบ้านก็สามารถเอาเข้ามาได้
ใช่พกมาก็ได้เหมือนกัน
พกมาติดไว้เนาะสลิปเงินเดือนหรือ statement
แต่ถ้าแบบไม่พกอะไรมาเลยแต่อยู่ๆแบบเดินเจอร้านเราอะไรเงี้ยอยากเข้ามาที่ร้านเราเลยก็แค่บัตรประชาชนใบเดียวเนาะ
แต่ถ้าสมมุติมีสลิปเงินเดือน statement ก็สามารถพกมาด้วยได้
ใช่
เราแนะนำว่าถ้ามีนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใช้บัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพด้วยสำหรับร้าน
ไม่เป็นไร
Panda Motor
อาชีพอิสระออกได้ไหม
ออกได้แค่คุณมีแบบพ่อค้าแม่ค้ามีหน้าร้าน ให้พี่ๆไฟแนนซ์เขาได้ไปถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้
เห็นไหมออกได้ทุกอาชีพจริงๆ
ใช่สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูอยากให้ทุกคนฝากกดติดตามกด Subscribe หรือกดแชร์แล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย